มาออกแล้ว ขณะนี้โดมินิก หมายเลข4เสียสั่งลุย เสียสั่งลุยและหมายเลข7ยกสองแสง เสียสั่งลุยยกสองแสงแรงขึ้นมาอีกไหมครับจริงดังฝัน เสียสั่งลุย ยกสองแสงจริงดังฝันจริงดังฝันขยับขึ้นมาเป็นตัวที่สอง แรงขึ้นมาอีกมาครับหมายเลข2ทนายหนึ่ง ทนายหนึ่ง ขณะนี้เสียสั่งลุยทนายหนึ่งจริงดังฝัน เสียสั่งลุยครับตำแหน่งที่สองระหว่างทนายหนึ่งกับจริงดังฝัน ยังคงเหมือนเดิมครับ ยังคงเหมือนเดิมครับเสียสั่งลุย ทนายหนึ่ง